สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าสมัยนี้ศีลธรรมในใจคนเรามันต่ำลงไปทุกที และหากว่าคุณโชคไม่ดี ก็อาจจะต้องเจอกับคนพวกนี้เข้า คนที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่สนว่าเขามีเจ้าของหรือไม่ อยากจะได้จ้องที่จะแย่ง ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 วิธีจัดการกับมารผจญที่จ้องจะแย่งแฟนคุณนำเอามาให้คุณหนุ่มๆสาวๆได้ดูกัน จะมีวิธีจัดการกับคนพวกนี้อย่างไรกันบ้าง ตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่ 1 เช็คให้ชัวร์ ก่อนที่จะทำอะไรลงไป เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับว่า เธอคนนี้คิดจะแย่งแฟนคุณจริงๆหรือไม่ ไม่ใช่ว่าหึงจนหน้ามืดตามัว คิดไปเองว่าผู้หญิงคนไหนที่เข้าใกล้เขาจะต้องมีใจ ต้องคิดที่จะแย่งเขาไปจากคุณแน่ๆ ระวังจะหน้าแตกหมอไม่รับเย็บกันนะครับ ข้อที่ 2 แสดงความเป็นเจ้าของ ผู้หญิงบางคนไม่รู้ว่าแกล้งโง่หรือว่าซื่อบื้อครับ มองไม่ออกว่าผู้ชายคนนี้มีคุณเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ก็ต้องแสดงตัวให้รู้ไปเลยครับว่าคุณนี่แหละคือแฟนตัวจริงของเขา ไม่จำเป็นต้องไปอาละวาดหรือใช้สายตาขู่เหมือนสุนัขหวงเจ้าของหรอกครับ แค่เดินเข้าไปควงแขน โชว์สวีทนิดๆหรือทำอะไรที่บอกให้รู้ว่าสนิทกันเกินเพื่อน แค่นี้ก็น่าจะดูออกได้แล้วล่ะครับ ข้อที่ 3 รู้เขารู้เรา ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าเขามีแฟนแล้ว แต่เธอคนนั้นก็ยังไม่ถอดใจ ยังอยากจะแย่งไปอยู่ดี คุณก็ต้องสู้อย่างมีสติครับ ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะหึงจนเลือดขึ้นหน้า ตามไปด่าตามไประราน ซึ่งยิ่งจะทำให้แฟนของคุณมองว่าคุณไม่น่ารัก และอาจจะกลายเป็นเรื่องทะเลาะกัน ทีนี้มือที่ 3 ก็จะเข้ามาแทรกแซงทันที ฉะนั้นต้องใช้สมองให้มากกว่าอารมณ์ อ่านแผนของคนที่จ้องจะแย่งแฟนคุณให้ออก อย่าไปเล่นตามเกมของเขากันนะครับ ข้อที่ 4 คนของคุณนั่นแหละตัวดี อย่ามัวแต่ระแวงคนอื่น จนลืมมองเห็นความผิดของคนของตัวเอง ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับ ถ้าผู้ชายไม่เล่นด้วย ผู้หญิงก็คงจะทำอะไรไม่ได้หรอกครับ จับตาดูเขาไว้ให้ดีๆเถอะ อย่าเชื่อคำพูดของผู้ชายมากจนเกินไปครับ ข้อที่ 5 พูดกับแฟนคุณแบบตรงๆ ถ้าสุดจะทนก็พูดกับแฟนของคุณไปตรงๆเลยครับว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจที่เขาไปใกล้ชิดกับผู้หญิงคนอื่นขอให้เขาช่วยเว้นระยะห่างเพื่อความสบายใจของคุณได้ไหมหรือว่าเขามีใจให้เธอคนนั้นหรือเปล่าถ้าเขาตอบว่าไม่คิดอะไรคุณก็ต้องเชื่อใจและขอให้เขาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจถ้าคนของคุณซื่อสัตย์ต่อให้ใครคิดจะแย่งก็ไม่น่ากลัวหรอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 5 วิธีจัดการกับมารผจญที่จ้องจะแย่งแฟนคุณถ้าคุณทั้งคู่รักและหนักแน่นต่อกันมากพอคงไม่มีใครมาทำลายความรักของคุณได้หรือหากข้อทั้งหมดที่กล่าวมาเกิดขึ้นจริงๆกับคุณก็ขอให้ถือว่าเป็นบททดสอบที่ทำให้รักและเข้าใจกันมากขึ้นแล้วละกันนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.gangbeauty.com ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ